อันนี้บอกว่าสี่เหลี่ยมนะคะ สี่เหลี่ยมดีนะคะ ในเนินพฤหัสมีความมั่นคงในเงินทอง มีตรงไหนมั่นคงเนินนั้นนะคะ ที่บอกว่าสี่เหลี่ยมเนี่ยครูอ่ะส่วนมากจะเติมให้นักเรียนที่ขาดสตินะคะ คนที่ไม่มีสติไม่ใช่บอกว่าเป็นบ้านะคะ ไม่มีสติคือตอนนี้กำลังสับสนกำลังฟุ้งซ่านกำลังมีปัญหานะคะ ครูก็จะเติมสี่เหลี่ยมให้ สี่เหลี่ยมนี้สามารถเติมได้ทุกๆเนินนะคะ ทุกๆเนินนะคะ ถ้าคนนั้นขาดสติมากๆ แต่ถ้าเติมมากๆค่ะ คนนั้นจะคิดช้า ก็เหมือนอารมณ์มีเลข5นะคะ ถ้าในลายมือครูเขียนอยู่แล้วนะ ในตำราของครูจะมีนะหน้า12 คือตรงนี้คือเลข5 ถ้าใครเรียนเรื่องตัวเลขมาจะเข้าใจว่าเลข5เนี่ยจะอยู่ตรงเป็นเลขของสติ เขาไว้ปิดท้ายเพื่อให้คนเจ้าของเบอร์นั้นมีสติ ถ้าเรามีสติมากๆ บางทีเราอาจจะคิดช้าตัดสินใจช้านะคะ ก็คือย้ำคิดย้ำทำนะคะ ก่อนที่เราจะออกแบบลายมือให้ใครเราต้องรู้ก่อนว่าคนนั้นน่ะเหมือนเขาคิดเร็วมาก พอคันคิดเร็วมากเนี่ยเหมือนครูก็ได้ ครูเป็นคนคิดเร็วเยอะมากนะคะ มีเส้นสมองเยอะมากเลย บางคนบอกว่าเฮ้ยคนนี้จะต้องเป็นบ้า ถ้ามีเส้นสมองที่คิดมากมายขนาดนี้ ไม่เป็นบ้าหรอกค่ะ เพราะทำอะไรก็สำเร็จ ทำอะไรก็สมหวังจะเป็นบ้าได้ไงคะ คนที่เป็นบ้าเพราะอะไร ไม่สมหวัง ไม่สำเร็จนะคะ ไม่ได้ดั่งใจ มันถึงเป็นบ้านะคะ จำไว้นะคะ คนที่มีสติจะไม่เป็นบ้านะคะ สี่เหลี่ยมในเนินพฤหัสทำไมบอกว่าดีมั่นคง เงินทองที่คุณได้มาได้มาอย่างสุจริตถูกไหมคะ มันถึงมั่นคงถูกไหม เงินทองที่คุณได้มาคุณไม่ได้หลอกลวงใครมา เพราะว่าเนินคุณธรรมเนี่ยก็คือเป็นเนินของความดี แปลว่าสิ่งที่คุณได้มาน่ะเป็นของดี เป็นของที่คุณแบบไม่ได้คดโกงใครมา ไม่ได้ฆ่าใครมา ไม่ได้ปล้นใครมา มันก็เลยทำให้คุณอ่ะอยู่ได้นานนะคะ เงินพวกนี้นะคะ จะไม่ใช่เงินร้อน แบบเงินร้อนที่มาแบบมาไวไปไวเงี้ยไม่ใช่นะคะ อันนี้คือเงินที่อยู่กับเราเป็นเงินเย็นๆ เป็นเงินบริสุทธิ์ที่อยู่กับเรานะคะเนินสี่เหลี่ยมในเนินคุณธรรมดี เนินไหนดีอีกคะ สมมุติว่า ไม่ต้องสมมุติง่ายๆลูกค้ามาหาเราบอกว่าไม่ค่อยมีความสุขเลย เนินสุขคือเนินของครอบครัวใช่ไหมคะแปลว่าครอบครัวเขาไม่ค่อยอบอุ่นไม่ค่อยมีความสุขเราก็เติมสี่เหลี่ยมในเนินสุขให้เขานะคะเนินให้เขามีความสุขนะคะสี่เหลี่ยมอย่าทับเส้นนะคะ ห้ามทำสัญลักษณ์ใดๆทับเส้นเด็ดขาดนี่ครูย้ำหลายพันหลายล้านรอบเลยนะคะ ห้ามทำเด็ดขาดทำในเนินนะคะ สมมติว่าเนินเสาไม่มั่นคงหน้าที่การงานไม่มั่นคงเติมสี่เหลี่ยมได้นะคะ ห้ามทับเส้นใดๆเหมือนกันนะคะ เนินเกียรติยศนะคะ มีเส้นตัดมีกากบาทมีอะไรแล้วแต่ที่ทำให้เครื่องหมาย V คว่ำนะ V คว่ำกากบาทนะคะ เครื่องหมายลบนะคะ เราทำสี่เหลี่ยมช่วยได้ค่ะ เพราะว่าพวกนี้โดนนินทาว่าร้ายคนเชื่อเขาบอกว่าไม่ใช่คนชั่วเลย แต่เขาบอกว่าอีน่าใช่ นั่นเป็นอย่างนั้นแหละ นะ คนเชื่อกันทั้งหมู่บ้านเลยนะคะ เพราะคนนี้มีวาสนาที่โดนคนใส่ร้ายป้ายสีได้นะคะ ถ้าคนที่มีวาสนาดีแบบของครูเนี่ยจะมีวาสนาดีมี V Victory ตัวใหญ่ตรงนี้ใช่ไหมคะ แปลว่าคนใส่ร้ายป้ายสีอะค่ะ ไม่ทำอะไรครูไม่ได้เลยนะคะ ไม่มีการสั่นคลอนนะคะ เพราะอารมณ์เหมือนพีระมิดก็คือไม่มีความสั่นคลอนอยู่แล้ว กับการที่ใครจะมาว่าหรือใครจะมาใส่ร้ายป้ายสี คนที่ใส่ร้ายป้ายสีสิคะ กับมีชีวิตพังพินาศนะคะ เพราะว่า ฟางอะไรมาก็ต้องได้อย่างนั้นนะคะ เพราะครูไม่โต้ตอบอยู่แล้วนะคะ อ่ะนะคะเขาบอกว่าสี่เหลี่ยมเนินพุธถ้าคนนี้เป็นคนสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงมีเส้นชีวิตปะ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 นะคะเราไม่ไปเติมให้นะคะเส้นชีวิตครูไม่ได้ให้ยุ่งนะคะเราไปเติมเนินพุธเพราะคนที่มีธุรกิจเจรจานะคะจะต้องเป็นคนที่แข็งแรงต้องมีพุธที่แข็งแรงมากๆนะคะเราถึงจะมีธุรกิจได้จะมีธุรกิจใหญ่โตได้ทำธุรกิจไม่ใช่พ่อค้าแม่ค้านะคะเขาเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยเขาต้องมีความคิดฉลาดร่างกายแข็งแรงกว่านะคะมีความคิดสร้างสรรค์มากกว่านะคะอันนี้ก็จะเป็นเจ้าของธุรกิจก็ต้องมีเนินพุธที่แข็งแรงนะคะเติมสี่เหลี่ยมได้เติมเส้นตรงได้ให้สุขภาพเขาแข็งแรงนะคะถ้าเกิดว่าคนที่เนินจันทร์นะคะเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างจิตใจอ่อนไหวง่ายนะคะผู้ชายคนไหนมารักมาชอบก็จะไปเรื่อยนะคะมีสามีแล้วมีลูกแล้วยังหักห้ามใจตัวเองไม่ได้เติมสี่เหลี่ยมที่เนินจันทร์ค่ะ ถ้าใครชอบปะทะมากนะคะใครมาด่ามันก็ต้องพร้อมลุยใครมาแบบพูดว่าหน่อยก็ต้องตบต้องตีกันต้องทะเลาะกันนะคะครูแนะนำนะคะให้เติมสี่เหลี่ยมในเนินอังคารนะคะเนินอังคารเนี่ยค่ะอังคารสูงนะคะห้ามทับสัญลักษณ์ใดๆนะคะเส้นเดินทางนี้ห้ามทับเด็ดขาดนะคะจะสร้างปัญหาทำให้เกิดอุบัติเหตุนะคะอันนี้เรื่องของสี่เหลี่ยมนะคะเดี๋ยวครูจะทำคลิปอย่างนี้ให้ดูนะคะว่าการเติมอย่างนี้มันต้องเติมยังไงนะคะ อันนี้คือคอร์สออนไลน์ของครูนะคะนี่คือการเติมสี่เหลี่ยมนะคะห้ามทับเส้นใดๆ ถ้าทับแล้วนะคะเส้นวาสนาทับนะถ่วงวาสนานะคะทับเส้นไหนก็คือถ่วงอันนั้นทำให้เกิดปัญหานะคะอันนี้ก็จบเท่านี้นะคะในการเติมสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมค่ะ